หก เคล็ดลับง่ายๆ ใช้ชีวิตสำหรับคนวัย ห้าสิบ บวก ฟังไว้ก่อนชีวิตพัง เคล็ดลับข้อที่ หก ข้อสุดท้าย วัยนี้ไม่ได้ขาดความสุข แต่เลือกความสุขที่ไม่ทำร้ายชีวิต มันคือข้อสรุปจากประสบการณ์ของคนจำนวนมากครับ ความเชื่อเดิมที่หลายคนโตมากับมันคือความสุขต้องแลก ต้องเหนื่อยก่อน ต้องสำเร็จก่อน ต้องมีมากก่อนถึงจะมีสิทธิ์มีความสุข พอเข้าวัยนี้หลายคนเริ่มรู้สึกว่าทำไมมีครบขึ้น แต่กลับเหนื่อยกว่าเดิม ตรงนี้เองที่ความเชื่อเดิมเริ่มไม่สมเหตุสมผล ถ้าความสุขต้องแลกด้วยสุขภาพ ด้วยการนอนไม่พอ ด้วยความเครียดสะสม และด้วยความสัมพันธ์ที่พัง แปลว่าจริงๆ แล้วมันไม่ใช่ความสุข แต่มันคือการหนีครับ หนีความว่าง หนีความกดดัน หนีความไม่พอใจในใจตัวเอง เหตุผลที่บอกว่าคนวัยนี้ไม่ขาดความสุข เพราะจากพฤติกรรมของคนวัยกลางคนถึงปลาย คนทำงานจำนวนมากพบว่า สิ่งที่เขามีอยู่แล้วคือมีอิสระมากขึ้นในการเลือก มีรายได้หรือทรัพยากรพอสมควร มีประสบการณ์พอจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควร สิ่งที่คนวัยนี้ส่วนมากไม่ขาดไม่ใช่เสียงหัวเราะดังๆ ไม่ใช่ความตื่นเต้นรุนแรง แต่เป็นความสุขพื้นฐานที่วัยก่อนแทบไม่มี เช่น การได้อยู่เงียบๆโดยไม่รู้สึกผิด การได้เลือกไม่ไปในที่ที่ไม่อยากไป การได้ใช้เวลากับคนที่ไม่ต้องอธิบายตัวเอง การได้นอนเต็มอิ่ม การได้ใช้เงินโดยไม่ต้องพิสูจน์อะไรกับใคร สิ่งเหล่านี้คือความสุขที่มีอยู่แล้ว แต่หลายคนมองไม่เห็น คนทำงานช่วงปลายถึงวัยกลางคนในหลายประเทศ มีแนวโน้มคล้ายกันมาก คนกลุ่มนี้เริ่มลดกิจกรรมที่ให้ความสุขระยะสั้น แต่สร้างความเสียหายระยะยาว เช่น การทำงานหนักเกินไปเพื่อภาพลักษณ์ การสังสรรค์ถี่จนร่างกายพัง การใช้เงินเพื่อกลบความเครียด และเริ่มเลือกกิจกรรมที่ให้ความสุขสงบแต่ยั่งยืนแทน เช่น การใช้เวลากับครอบครัว การดูแลสุขภาพ การเลือกคบคนให้น้อยลงแต่คุณภาพสูงขึ้น นี่ไม่ใช่ความแก่ แต่คือความฉลาดจากประสบการณ์ครับ เหตุผลที่คุณเลือกความสุขที่ไม่ทำร้ายชีวิต เพราะความสุขแบบทำร้ายชีวิตมันจะเอาคืนเสมอ วันนี้อาจสนุก แต่พรุ่งนี้ร่างกายอาจพัง วันนี้อาจรู้สึกเท่ แต่ระยะยาวใจจะเหนื่อย วันนี้อาจรู้สึกเหมือนได้พัก แต่จริงๆ แค่เลื่อนปัญหาไปข้างหน้า เมื่อหักล้างความเชื่อเดิมด้วยเหตุผล จะเห็นชัดว่าความสุขที่ดีไม่ควรทำให้ชีวิตหนักขึ้น ไม่ควรสร้างปัญหาใหม่ ไม่ควรต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานกว่าเดิม ที่สุดถ้าสุขแล้วต้องซ่อม แปลว่ามันไม่คุ้ม ความสุขที่ไม่ทำร้ายชีวิตหน้าตาไม่ได้หวือหวาม มันคือความสุขที่อยู่ร่วมกับชีวิตได้ทุกวัน เช่น ความสุขที่ไม่ต้องหนีงานในวันถัดไป ความสุขที่ไม่ต้องแก้ตัวกับร่างกาย ความสุขที่ไม่ต้องรู้สึกผิดกับคนข้างๆ ความสุขที่ทำให้พรุ่งนี้ยังเดินต่อได้ ความสุขที่ทำให้ใจไม่แน่นขึ้น คนวัยนี้ไม่ได้เลิกหาความสุข แต่เลิกหลอกตัวเองว่าความสุขต้องเสียงดังและสุดเหวี่ยง และเริ่มเลือกความสุขที่ไม่ต้องจ่ายคืนด้วยสุขภาพ เวลาหรือความสงบในใจ สุดท้ายความสุขที่ไม่ทำร้ายชีวิต ไม่ใช่ความสุขที่มากที่สุด แต่คือความสุขที่อยู่ได้นานที่สุดครับ สวัสดีครับ ผม อาตัง คน Gen X